ยกทัพศาสตรา พร้อมเรื่องราวสุดจะหาพรรณนา กับโปรหูฟัง Basspro Power แถมฟรีลำโพงในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท Basspro Power ผสมผสานเสียงเบสอันหนักแน่น ช่วยตัดเสียงรบกวน
A N C on.
มาพร้อมจุก สาม ขนาด สามารถใส่ทำกิจกรรมได้ไม่ต้องกลัวหลุด มีระบบ Gesture Control กดเปลี่ยนเพลงได้ไม่ต้องพกมือถือ Basspro Power มีดีไซน์เอกลักษณ์ที่แปลกใหม่ไม่จำเจ ตัวเคสแข็งแรงกันกระแทก ทนต่อทุกสถานการณ์ ตัวหูฟังกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้เลย พิเศษ ซื้อตอนนี้แถมฟรีทันทีลำโพงในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท Basspro Power มี สี่ ลาย limited ให้เลือก พัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ เคส Basspro Power สามารถกันน้ำกันกระแทกได้ รองรับ ยู เอส บี Type C รุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ณครานี้จะรอช้าไม่ได้เลยนะครับ กับโปรหูฟัง Basspro Power ลายหนุมาน และ Basspro Power ลายทศกัณฐ์จ่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันเก็บปลายทาง เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro